วีรกรรมสุดเขินของฟุชิงุโระเมงุมิที่ไม่มีเปิดเผยในมังงะ ซึ่งเนื้อหานี้นะคะเป็นเนื้อหาที่มาจากฉบับนวนิยายค่ะแล้วเนื้อหานี้ก็จะเป็นช่วง part ที่ทั้งสามหน่อเข้ามาปีหนึ่งแล้วก็รู้จักกันแล้วแต่ยังไม่ได้สนิทกันมากค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยก็อยู่กับอาจารย์โกโจเนาะฟุชิงุโระแล้วก็อิตาโดริเนี่ยก็คือไปเดินด้วยกันค่ะในเมืองแล้วก็บังเอิญไปเจออาจารย์โกโจในเมืองด้วยค่ะจึงทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเกิดการสะกดรอยตามอาจารย์โกโจเพื่ออยากจะรู้นะว่าอาจารย์โกโจเนี่ยทำอะไรบ้างในเมืองค่ะแล้วก็ทำตัวลับๆล่อๆด้วยจึงทำให้รู้สึกว่าอุ้ยน่าสงสัยก็เลยตามไปค่ะจนเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมาซึ่งการสะกดรอยตามของทั้งสองคนเนี่ยก็ดูราบรื่นดีแต่ว่ามันไปสะดุดอยู่ตรงที่อาจารย์โกโจเนี่ยเดินเข้าไปในอาคารอาคารหนึ่งค่ะอิตาโดริที่ไม่ได้คิดอะไรก็คือจะเดินก้าวตามเข้าไปแต่ว่าฟูชิงุโระเนี่ยดึงรั้งไว้ก่อนแล้วก็แหงนหน้ามองป้ายข้างบนค่ะว่าอาคารนี้เนี่ยมันเป็นอาคารที่เป็นร้าน maid cafe นั่นเองค่ะแล้วแถมชื่อเนี่ยก็ยังหวานแหววสุดๆก็คือ Angel Maid Cafe Show Wow Cupid นะคะโอ้โหคือแค่ชื่อเนี่ยคิดสภาพหน้าของฟูชิงุโระออกเลยนะว่าหน้าฟูชิงุโระเนี่ยไม่อยากเข้าไปเบอร์ไหนนะก็คือหน้าเหยเกสุดๆแต่ว่าอิตาโดริเนี่ยด้วยความอยากเผือกมากๆว่าแบบเฮ้ยอาจารย์โกโจเข้าไปในร้านแบบนี้ทำไมก็เลยตามเข้าไปค่ะซึ่งถึงแม้ว่าสำหรับแอดมินร้าน maid cafe เนี่ยก็เป็นคาเฟ่ที่ไม่ได้แปลกแยกอะไรเลยนะสำหรับแอดมินรู้สึกว่าก็เป็นร้านที่มีน้อง maid มาบริการแทนบริกรทั่วไปคอยเสิร์ฟคอยดูแลลูกค้าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มีกิมมิคที่แบบมันน่ารักไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องอย่าลืมนะว่าอันนั้นคือความเห็นของแอดมินอิตาโดริและฟูชิงุโระเนี่ยก็คือเป็นหนุ่มน้อยแบบหนุ่มน้อยจริงๆที่เพิ่งแตกเนื้อหนุ่มดังเพี้ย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 เลยก็เลยทำให้แบบแม้กระทั่งอิตาโดริที่ดูเหมือนจะไม่ได้คิดอะไรมากอะชิลๆสบายๆก็ยังเขินนิดๆเลยที่จะเข้าไปรับบริการร้าน maid แล้วฟูชิงุโระล่ะที่เป็นหนุ่มเงียบๆขรึมๆจะเหลือเหรอไม่มีทาง <laughs> ซึ่งทั้งสองหนุ่มเนี่ยก็ลงความเห็นเหมือนกันว่าเออจริงๆก็ผิดคาดที่อาจารย์โกโจที่แบบแต่งชุดดำทั้งตัวแถมคาดผ้าปิดตาประหลาดประหลาดแบบเนี้ยก็ยังอุตส่าห์เข้ามานั่งในร้าน maid แบบเป็นปกติได้อย่างนี้ใจกล้าผิดคาดเลยจริงๆซึ่งฟูชิงุโระเนี่ยก็สะกิดแล้วก็บอกว่าเขาน่าจะเล็งไอ้นั่นมากกว่าแล้วก็ชี้ไปที่ ใบปลิวที่ปิดบนผนังนะที่มีคำโฆษณาเขียนเอาไว้ว่าไม่ต้องไปถึงฝรั่งเศสก็อร่อยได้เพราะว่ามีแพนเค้กสูตรเด็ดที่แม้แต่ pâtissier ก็ยังต้องยกนิ้วให้ค่ะซึ่ง pâtissier เนี่ยก็คือหมายถึงคนทำขนมในภาษาฝรั่งเศสอะเนาะ พอเห็นดังนั้นปุ๊บทั้งสองคนก็อ๋อเข้าใจขึ้นมาทันทีเพราะว่าอาจารย์โกโจเนี่ยชอบกินของหวานเป็นชีวิตจิตใจค่ะเรียกว่ากินของหวานตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ อิตาโดริก็เลยบอกว่าเออเห็นด้วยเลยนะต้องเป็นเพราะไอ้นั่นแน่ๆเลยเห็นแล้วนึกถึงขึ้นมาเลยว่าอาจารย์โกโจเนี่ยเหมือนกับอดอยากของหวานมาตลอดและแถมอาจารย์โกโจเนี่ยก็ยังเป็นประเภทที่ถ้างานยุ่งหลายวันติดต่อกันก็จะยิ่งกินเยอะมากขึ้นไปอีกเวลาวันหยุดเหมือนกับกินทดแทนวันที่มันไม่ได้กินอะไรประมาณนี้นะคะเก็บกดเหมือนกันเนาะซึ่งพอทั้งสองคนคลายข้อสงสัยแบบอ๋อน่าจะมาเพราะขนมแหละก็เลยแบบเออตัดสินใจหันหลังควับกลับไปจะออกนอกร้านนะเพราะว่าไม่อยากจะอยู่ในร้านที่มันบรรยากาศชวนอึดอัดแล้วก็ชวนเขินขนาดนี้แต่ยังไม่ทันก้าวพ้นประตูร้านออกไปก็มีน้องเมดคนนึงสังเกตเห็นทั้งสองคนแล้วก็แบบเดินเข้ามายินดีต้อนรับค่ะนายท่านทั้งสองคนเซเลนาโกเมนาไซอิราชัยมาเซนะคะ เสียงแสนสดใสตามประสาคนทำงานบริการก็ดังขึ้นข้างหลังสองหนุ่มค่ะซึ่งอิตาโดริเนี่ยผู้เป็นเจ้าของพรสวรรค์ชั้นเลิศในการเคลื่อนไหวตัวอย่างรวดเร็วนะกับพละกำลังอันมหาศาลแล้วฟุชิงุโระซึ่งขัดเกลาความสามารถในการรับรู้กลิ่นอายคำสาปมาอย่างยอดเยี่ยมเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้รู้ถึงกลิ่นอายของน้องเมดที่มาถึงข้างหลังทั้งสองคนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เลยค่ะซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ลังเลมากเลยนะว่าเอออึกอักอึกอักจะเข้าร้านดีไหมจะแบบไปนั่งกินดีหรือเปล่านะคะแต่จังหวะนั้นแหละมันก็ถูกดึงเข้าไปในร้านเรียบร้อยแล้วน้องเมดก็คือลากไปนั่งเรียบร้อยแล้วนะคะรู้ตัวอีกทีก็คือก็มานั่งเอ๋ออยู่ทั้งสองคนแล้วจ้าหลังจากโดนลากมานั่งเนี่ยฟูชิงุโระที่รู้สึกตัวขึ้นก่อนอิตาโดริก็รู้สึกขึ้นได้ว่าเออชาติที่แล้วเนี่ยฉันไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้นะถึงต้องถูกลากมาในสถานที่แบบนี้ด้วยเรียกได้ว่าฟูชิงุโระเนี่ยก็คืออึดอัดจริงจังมากนะคะตอนนี้ ทันทีที่สองคนเข้าไปนั่งนะคะพนักงานก็รีบอธิบายเลยว่าที่นี่คือสถานที่ที่พวกคุณจะได้อิ่มเอมกับรสชาติแห่งแดนสวรรค์ค่ะเออแต่หน้าฟูชิงุโระนี่เหมือนอยู่ในนรกเลย หลังจากที่อธิบายเสร็จเนี่ยน้องเมดก็หยิบวงแหวนเทวดานะที่แบบสวมหัวแล้วก็เป็นเหมือนลวดดัดที่ทำให้มันเหมือนปีกเทวดานะเอามาสวมให้ทั้งสองคนนะจนตอนนี้เนี่ยเอ่อฟูชิงุโระก็คือจิตหลุดออกจากร่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะอิตาโดริที่เข้ามาครั้งแรกก็สั่งอาหารกับน้องเมดแล้วก็ถามว่ามีอะไรแนะนำบ้างน้องเมดก็เลยแนะนำว่าถ้าให้เราแนะนำเนี่ยเราแนะนำเซตอิ่มเอมบุญอร่อยอร่อยชุด เอ ค่ะซึ่งอิตาโดริเนี่ยก็อืมเชื่อก็สั่งอันนั้นนะคะเป็นสองที่ก็คือสั่งเผื่อฟูชิงุโระที่จิตหลุดไปเรียบร้อยแล้วด้วย น้องเมดเนี่ยพอได้เมนูแล้วก็ทำท่าเป็นรับทราบคาเนชั่นบ้องแบลน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็สนทนากับอิตาโดริต่อค่ะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนอิตาโดริจะปรับตัวกับร้านเมดคาเฟ่ได้แล้วนะเพราะว่าตัวของเขาก็เป็นคนที่บุคลิกแจ่มใสร่าเริงนะแล้วก็กลืนกับสถานการณ์ได้ง่ายผิดกับฟูชิงุโระที่วิญญาณหลุดไปแล้วก็คือเป็นคนขึงขังจริงจังตลอดเวลาเนี่ยก็คือกระสับกระส่ายวางตัวไม่ถูกเลยว่าควรจะเอามือไม้ไปไว้ตรงไหนทำยังไงดีกับสถานการณ์ที่บีบบังคับใจเขาสุดๆในตอนนี้อิตาโดริที่เห็นว่าฟูชิงุโระเนี่ยดูใจฝ่อลงทีละน้อยทีละน้อยที่ตนเองเนี่ยอยู่ในสภาพที่ต้องถูกบังคับให้สวมหัวแล้วก็ปีกเทวดานะคะอิตาโดริก็เลยไปชวนคุยว่าฟูชิงุโระงั้นเรามาเข้าประเด็นกันดีกว่า ฟุชิงุโระก็ตอบแบบไร้อารมณ์มากๆว่าอะไรอีกอะดูเหมือนสิ่งที่อาจารย์โกโจหมายตาจะเป็นแพนเค้กจริงแหละอ่าโกโจซึ่งเปรียบเสมือนหัวใจหลักของเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ยังนั่งอยู่ในโต๊ะในร้านนะริมหน้าต่างซึ่งมองไม่เห็นวิวอื่นเลยนอกจากอาคารที่ติดอยู่กับร้านเมดคาเฟ่แล้วก็ดื่มด่ำช่วงเวลาที่กินชาสุดโก้เก๋ไก่นะคะแล้วก็แพนเค้กเป็นตัวชูโรงบนโต๊ะเลยเออเรียกง่ายๆว่าโกโจเนี่ย joy มากเลยนะคะผิดกับฟุชิงุโระที่ดูไม่ joy เลยส่วนอิตาโดริเนี่ยก็ดูเหมือนจะ joy ละตอนเนี้ยเริ่มจะปรับตัวได้จริงๆสายตาที่ทอดไปของฟุชิงุโระเนี่ยก็มองอาจารย์โกโจที่ก็โดนสวมหัวเทวดาแล้วก็ปีกเทวดาไม่ต่างจากตนเลยแต่ดูกลมกลืนกลมกลืนคืออาจารย์โกโจใส่แล้วดูแบบไม่ประหลาดไปกว่าเดิมเลยอะคือเหมือนอาจารย์โกโจที่คือความประหลาดก็คือเต็ม max อยู่แล้วไม่ว่าทำอะไรก็ก็คงไม่ประหลาดไปกว่านั้นแล้วก็เลยทำให้ฟุชิงุโระยิ่งรู้สึกแบบดาวดิ่งเข้าไปอีกที่มีแต่ตนเองเท่านั้นที่ใส่แล้วรู้สึกประหลาด ฟุชิงุโระเนี่ยก็รวบรวมความกล้าเฮือกสุดท้ายบอกกับอิตาโดริว่าเราออกจากร้านกันเลยดีไหมแต่อิตาโดริก็บอกว่าไม่ได้สิก็สั่งอาหารแล้วถ้างั้นเดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้จะได้จบอิตาโดริก็เลยสวนขึ้นมาว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นอาหารที่เขาทำมาก็เหลือสิทิ้งอาหารแบบที่ยังไม่ได้กินมันไม่ถูกต้องนะฟุชิงุโระก็เลยสะอึกนิดนึงว่าเออมันก็จริงของนายนะ แต่ในใจนี่คือแบบกูอยากจ่ายแล้วเดินออกจากร้านละตอนเนี้ยคือไม่สนละจะกินไม่กิน <laughs> ไม่อยากกินแล้วด้วย <laughs> สงสารฟูชิงุโระมากเลยอ่ะจุดนี้ยิ่งอ่านยิ่งฮาและแล้วน้องเมดเนี่ยก็มาเสิร์ฟอาหารนะขอโทษที่ให้รอนานค่ะเซตอิ่มบุญอร่อยอร่อยชุด A มาแล้วค่ะซึ่งไอตัวจริงของเซตอิ่มบุญอร่อยอร่อยชุด A เนี่ย มันก็คือเป็นซอสมะเขือเทศวาดรูปหมีแพนด้าเอาไว้บนข้าวห่อไข่เอิบ ซึ่งไอหมีแพนด้าที่วาดอยู่บนข้าวห่อไข่เนี่ยก็รูปร่างหน้าตาเหมือนรุ่นพี่แพนด้าเด๊ะราวกับจับวางมาเลย ซึ่งไอเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ทำให้ฟูชิงุโระเนี่ยพยายามที่จะปิดสวิตช์การรับรู้ของตัวเองเหมือนกับ shutdown ตัวเองไปเลยแบบเหมือนแค่นั่งอยู่แต่ร่างแต่วิญญาณหายไปประมาณนั้นนะคะ ซึ่งหลังจากที่อาหารมาเสิร์ฟแล้วทุกคนที่เคยเข้าร้านเมดคาเฟ่ก็จะเดาได้ละว่าน้องเมดจะทำอะไรต่อไปโดยเงื่อนไขของร้านนี้ก็คือลูกค้าเนี่ยจะต้องพูดว่าอร่อยอร่อยอิ่มบุญแล้วก็เล่าถึงฉากประทับใจในอนิเมะหนึ่งเรื่องที่ชอบขึ้นมาโดยห้ามบอกชื่อเรื่องแล้วถ้าทำได้ก็จะถือว่าสอบผ่านค่ะโอ้โหยากไปอีกตัวของอิตาโดริที่เริ่มก่อนนะคะก็อ่ะอิ่มบุญอร่อยอร่อยพระเอกเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่หลงไหลในฮีโร่ละอ่าน้องเมดก็บอกว่าฉันรู้จักค่ะฉันรู้จักฉันติ่งเลยก็คือ My Hero Academia นั่นเองค่ะอิตาโดริก็คือสอบผ่านไปอย่างง่ายดายอุ้ยตายอิตาโดริชอบ My Hero Academia นะเธอ ซึ่งแม้ว่าน้องเมดจะพยายามหันไปถามฟุชิงุโระแต่ว่าก็ไร้การตอบรับโดยสิ้นเชิงค่ะตัวของอิตาโดริก็เลยชวนน้องเมดคุยต่อไปเรื่อยๆนะว่าแบบเออเนี่ยมีเรื่องอื่นที่เราชอบอีกเยอะเลยนะอย่างเช่นแบบอนิเมะเรื่องที่พระเอกเนี่ยเติบโตมาในหมู่บ้านนินจาแบบหมาหัวเน่าเพื่อนฝูงไม่เอาแต่ว่าสุดท้ายก็โตมาเก่งเวอร์จนทุกคนอ้าแขนรับเป็นพวกพ้องน้องเมดก็บอกว่าโอ้ยใช่เลยเรื่องนั้นก็คือนารูโตะนั่นเองเรียกว่าขายการ์ตูนในจำกันแบบรัวๆเลยค่ะอิตาโดริก็พูดเรื่องอื่นไปอีกเรื่อยเปื่อยเยอะแยะมากมายนะจนในที่สุดน้องเมดก็ให้ผ่านทั้งสองคนแล้วก็ให้ของแถมมาเป็นมันฝรั่งนะคะที่เป็นมันฝรั่งแบบท็อปปิ้งอะค่ะโดยที่ราคาในร้านเนี่ยคือสี่ร้อยเยนแต่จริงๆแล้วมันดูเหมือนมันฝรั่งแช่แข็งถูกๆถูกๆที่เอามาเวฟก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อถูกเพิ่มมาในจานทั้งของฟุชิงุโระแล้วก็อิตาโดริค่ะแล้วทั้งสองคนก็ถูกน้องเมย์เนี่ยบังคับให้โพสท่าถ่ายรูปกันก่อนกินค่ะแบบมาโพสท่ากันนะคะนายท่านอ้าวอร่อยอร่อยเออ เออถึงแม้ว่าอิตาโดริเนี่ยจะพูดตามน้องเมดทุกคำแล้วก็ดู joy มากๆแต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆจากฟุชิงุโระค่ะน้องเมดก็มาถ่ายรูปทั้งสองคนโดยที่หน้าของฟุชิงุโระเนี่ยเหมือนผู้ชายที่ตายด้านทางความรู้สึกไปแล้วนะคะแต่กิจกรรมทั้งหมดก็ยังคงดำเนินต่อไปค่ะหลังจากที่ทำกิจกรรมช่วงแรกเรียบร้อยนะน้องเมดเนี่ยก็เอาเครื่องดื่มมา shake ให้ทั้งสองคนกินค่ะซึ่งพอน้องเมดเนี่ยทำให้อิตาโดริเสร็จกำลังจะลุกขึ้นไป shake เครื่องดื่มให้กับฟุชิงุโระนะคะ ฟุชิงุโระเนี่ยก็อยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาคำนึงอย่างแผ่วเบาราวกับกลัวดอกพิกุลจะร่วงจากปากค่ะว่าไม่ ฉัน ไม่เล่น ฟูชิงุโระนั้นถึงขีดจำกัดแล้วจริงๆค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ฟูชิงุโระเนี่ยฟิวขาดก็เดินออกมาจากร้านโดยที่ก็พยายามกินอาหารให้หมดนะคะแล้วก็รู้สึกว่ารสชาติเนี่ยมันแสนจะธรรมดาแล้วก็มันฝรั่งที่แถมมาเนี่ยทำเอาลิ้นแห้งผากชอบกลฟูชิงุโระแล้วก็อิตาโดริก็เดินออกจากร้านเมดคาเฟ่แดนสวรรค์นี้โดยสวัสดิภาพแล้วก็เสียค่าบริการเพิ่มเติมจากค่าอาหารคนละห้าร้อยเยนก็คือค่าที่น้องเมดมาบริการนั่นแหละแล้วน้องเมดเนี่ยก็ให้รูปมาด้วยค่ะก็คือเป็นรูปตอนที่ shake แล้วก็มานั่งถ่ายรูปนั่นเองเนาะจึงทำให้ฟูชิงุโระที่แบบแค่คิดถึงเหตุการณ์นั้นก็ขนลุกฟูชิงุโระเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าแถวๆนี้มีศาลเจ้าคันดะอยู่เอารูปไปเผาที่นั่นกันเถอะถึงแม้ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นเพื่อนกันมาสักพักแล้วก็รู้ใจกันประมาณนึงแล้วนะแต่อิตาโดริที่เคยคิดว่าปกติฟูชิงุโระเนี่ยเป็นคนที่ดูหงุดหงิดตลอดเวลาแต่นี่แหละคือครั้งที่เขาได้เห็นฟูชิงุโระหงุดหงิดแล้วก็รู้สึกอายจริงๆครั้งแรกค่ะจึงทำให้ทั้งสองคนเนี่ยยิ่งสนิทกันมากขึ้นไปอีกค่ะเอาล่ะเป็นไงกันบ้าง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe กับช่อง Mai'R Mahou ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มาเล่าเนื้อเรื่องนอกมังงะอีกแล้วก็ก็คอมเมนต์มาบอกแอดมินได้นะ อยากให้เล่าตอนไหนก็บอกได้จ้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย